สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับผม อยู่กับช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับ หลังจากวิ่งทอยดินเสร็จครับนี่เสี่ยตั้ง กำลังเก็บงานครับนี่ เก็บขอบบอครับ ไปดูมันจะสวยขนาดไหนครับนี่ กำลังเก็บขอบบอครับ ข้างล่างนี่น่าจะเจาะ ไว้สะดือน้ำหรืออะไรประมาณนี้ครับผมไม่แน่ใจเหมือนกัน บอกก็จะประมาณนี้ครับ วิ่งทอยดิน รอบสวนครับรอบนานี่ น่าจะ ปลูกผลไม้ปลูกอะไรครับขอบบอ เจ้า200,000เรานี่ไม่ได้หยุดไม่ได้ล้างเลยครับ สองกอบสองตาไม่ได้หยุดครับ ทำงานอย่างเดียว ช่วงนี้นี่ งานมีก็ ทำไปก่อนครับ ช่วงงานมีงานเร่งครับ6 ล้อจอดหมดแล้วครับนี่ ซุปเปอร์ร็อกครับนี่ เกือบ เก็บขอบก็เสร็จครับนี่แล้วเรามาเกลี่ยนี่ครับ น่าจะเอาไมโครช่วยเกลี่ยครับ ได้ ฮะ โอ้ยเกือบแล้วหันเกือบแล้วอีก2 มิล หัวคันเขียวนี่เกือบแล้ว เดี๋ยวแล้วครับกลัวโดนคันเขียวครับนี่ ลูกรักครับนี่คันเขียวนี่ หกล้อก็จอดหมดแล้วครับ สามเกลือครับนี่รอกกี้ เราเสียแรงกำลังสั่งงานครับนี่
ตู้ให้ไฟเบิ่ง
นี่ก็พอแล้ว นี่เคลียร์ตินไปเอาล้อโอ้
ฮอนฮอนฮอนแกไอ้กูฮอน
ไอ้ห่อเนาะ
อย่าเพิ่นพ่อ โอ้มันตัวแดงนะ อะไรจะพี่กู
เสียเริ่มนี่ใช้ดันครับนี่ ดันอย่างเดียวครับ เก็บงานครับเสียเริ่ม ประมาณนี้ครับ ตรงนี้น่าจะทำที่ยัวไซครับนี่ ตรงนี้จะสูงๆหน่อย ตรงกลางทำที่ยัวไซครับนี่ ข้างหน้าน่าจะปลูกอะไรสักอย่างครับ ตัวนี้ก็ ไปทำ น่าจะเป็นทางเดินครับนี่รอบสวน งานขับไมโครคนใหม่ครับนี่เสียตังค์ครับไม่ได้หยุดครับสงกรานนี่
ลองนั่งดูได้
หาเงินอย่างเดียวครับเสียตังค์
หาเงินให้เมียใช้ครับ
หาเงินอย่างเดียวครับไม่มีวันหยุดเลยเสียตังค์นี่ หลังจากสงกรานต์ก็ไปขับรถอีก
ไม่ได้ไม่ได้นี่เยอะ
นี่เยอะเสียตังค์ว่า เสียเหลือก็เหมือนกันครับนี่ไม่ได้หยุดเลยครับนี่รัวเงินไปไว้ในหมด
พุทเอาเบิ้งก่อนทางเฮือน
ไปฟังไว้ไหนเนาะเงิน
ทางเฮือนทางเฮือนติดคุดเอา
ทำงานไม่มีวันหยุดครับนี่แล้วสงกรานต์ยังไม่หยุดนี่ โอ้
ยูทูบเบอร์
ตรงนี้ทำที่ยัวไซครับนี่ตรงกลาง ไม่รู้มาสไตล์ไหนแล้วครับนี่ เจ้าของอยากได้แบบนี้ครับ จัดไปครับ ทำงานต้องทำตามใบสั่งครับนี่ทำเกินใบสั่งเขาไม่จ่ายเงินครับ
สร้างให้หลอกสร้างหลอก
ทำเกินคำสั่งนี่เขาไม่จ่ายเงินครับ
พวกมือหน้าเขา นี่เขาจะยกมาแงนเขาจะเสียคุณบอกไป
มันอยู่อันนี้มันอยู่กับบัวเลยเนาะ
คือเขาต้องซื้อหมดแหละแต่เจ้าของเขาไม่รู้
เออ เออ
เขาก็อยากมาดูด้วยตนเองเลย แต่เขาจะสั่งเลยมันก็ มันอีกอย่างหนึ่งเขากลัวเรา
เอาโจตีไปรอบ
นะมันก็ต้องเข้าอีกแล้วรอบหนึ่ง
อืม
เพราะแกต้องลอก
อืม
ตัวเอลนั่น
อ๋อ
แกบอกแล้วแกต้องลอก
น่าจะทำเป็นนาด้วยครับ ปลูกบัวปลูกอะไรของแกครับนี่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะทำยังไงนี่ ทำตามใบสั่งครับ
โอ้
โอ้เสียเริ่มวันนี้น่าจะมาอีกครับผมนี่
ผม
มืดมาแล้ว
ดูแลเด้อเลยเนาะ แล้ว <laughs> คือมานักแน่
นักเลยนี่
โอ้มืดจะเบิ่งกัน
ฝนมีบ่ายยังมาเดือนเมษา
โอ้ยธรรมดาเนาะเดี๋ยวมันสิแรงเนาะ มาเร็วเนาะ
มาเร็วออกเร็ว
นู่นบ้านทำซาปันเกิดโจรโมนนี่พอดีเนาะ
ฮะ
นี่ครับพอดีสมอทนอล
มันบ่ยุบเลยแล้วเนาะ
ฮะ
มันได้ตำแหน่งพอดีเลย
สมอทนอลเลยหนู
เจ้าโยว่าได้ว่าไอ้ตัวนี่มันจะยุบ นี่มันถึกฝนมันแน่นได้เบิ่งนี่
ดินนี่แน่นอยู่แล้ว
มันถึกฝนนี่ดันแน่นเลยหรือเอาในกลางทางรอบทางที่เห็นไว้
กินสะครับ ขึ้นสบายครับนี่6 ล้อนี่
สบายครับ
ขึ้นมาเทได้อีกครับ
ตอนท่วมตอนเมาหน้ามันหาหน้าอยู่
นะ
โอ้ย โอ้ยโยเตอร์กันเมืองหา
นี่นะ
นี่ตาม
อ๋อโยตนะ
โลด นะเฮ็ดได้
ไอ้มีดินก็เฮ็ดไปโลดไม่ต้องไปอันนี้เอาดอก
ไล่
บทเรียนมีแล้วเออ หาเฮ็ดเลยนี่ทีดีกว่าเที่ยวละร้อยเที่ยวละร้อยเศร้านี่สบายใจ
แต่ใส่ตะวันเขียน
เออ วิ่งงานเที่ยวดีกว่าครับตรงนี้ งานแปลงเอาไว้ก่อนครับดินไม่มีดินใกล้ๆครับมีแต่ดินไกลครับไปคุ้ม หลายวันครับ ผมเรากำลังเกณฑ์เอาระดับอยู่ครับ บาตาปะแน่นี่พอดีเลยดาบาน เออ พอดีเลยครับนี่ดิน เดี๋ยวฝนก็มาแล้วครับนี่รีบเร่งนะครับนี่ ฝนมาเดี๋ยวลำบากครับนี่ ทำให้ทันฝนครับนี่ ลมมาแล้วนี่ ฝนมานี่เจอดินสานี่ไปไม่เป็นครับนี่รถไถ ต้องรีบ เคลียร์ให้เสร็จครับนี่ งานนี้เสี่ยตังดึง slope ให้อย่างดีครับนี่ มาดูครับว่าจะสวยขนาดไหนครับ น่าจะทำแค่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งทางนี้ปล่อยเลยครับ เก็บงานได้สวยครับเสี่ยตัง การทำงานต้องเก็บงานให้จบครับนี่ ดูสวยครับ ค่อยๆลูบเอาครับนี่เสี่ยตัง ฝีมืออยู่ครับเสี่ยตัง ใจเย็นครับทำงานนี่ น่าจะได้เล่นน้ำสงกรานต์ครับนี่เจ้า200,000วันนี้นี่ โดนน้ำแน่นอนครับนี่ ถ้าเดาสถานการณ์ไม่ผิดครับนี่น่าจะฝนมาแน่นอน ฝนมาต้อนรับสงกรานต์ครับ ชุ่มฉ่ำครับ ร้อนครับวันนี้นี่ รถเอามาอยู่ครับ เก็บนะงานให้อย่างดีครับนี่เสียตั้ง เรื่องความละเอียดนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ใจเย็นครับ ทางเสียเลิมนี่ดันอย่างเดียวครับนี่ รอบสวนรอบนาเลยครับนี่ เทเป็นคันเลยครับเป็นคันไปในตัว ทำงานต้องเก็บงานให้เรียบร้อยครับนี่ ทำงานเก็บงานนะถ้าไม่เก็บงานนี่ ทำงานไม่ค่อยสวยครับ ดูมุมนี้บ้างครับ ใจเย็นครับเนี่ยเสียตังค์ ลึกประมาณ3 เมตรกว่าๆครับ ตัวในก็ประมาณ4 เมตร5 เมตรครับ ตัดต้นไม้แล้ว ฝั่งนี้ก็ เก็บงานครับ เหมือนกัน ไหนทำได้ก็ทำไปก่อนครับ ฝั่งนี้น่าจะต่ำครับ ต่ำไปนิดนึง
สองลูกได้หนึ่ง
อ๋อ
สองลูก
ลูกน้องครับ ไม่หลง ไปไหนนี่ไปตามครับนี่มาตัวนี้ ลงลงลง
ผมบอกว่า
อะไรครับ
ผมบอก
บอกเขาตามนี่ละคนที่เรียน ดูฝั่งนี้กันบ้างครับ ฝั่งนี้น่าจะเอาตามระดับของถนนครับนี่คอนกรีต แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ดันครับนี่ไม่ได้เกต น่าจะต่ำกว่านิดนึงครับ น่าจะต้องเสริมครับ ทำตามเจ้าของงานสั่งก่อนครับ เจ้าของงานบอกว่าเอาแค่ชั้นเดียว ตามก็ไม่เป็นไรครับขอให้ทางเข้ามานี่เสมอ ทางคอนกรีตครับ ฝั่งนี้ตามไม่เป็นไร เสริมก็น่าจะเสริมทีหลังครับ แต่ดินนี้นี่ ขึ้นชั้น2สบายครับนี่เหยียบสบายครับ6 ล้อ มันแน่นแล้วครับนี่เป็นดินสระ เสี่ยตั้งกับเสี่ยเริ่มนี่ กำลัง วุ่นอยู่ครับนี่ เสี่ยตั้งก็ดึง slope เสี่ยเริ่มก็ดันอย่างเดียวครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับ สวัสดีครับ